รายงานข่าวสุขภาวะภาคเหนือ สานใจสานพลัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและผู้ชมที่ติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุและโทรทัศน์สุขภาพแห่งชาติ ในรายการสานใจสานพลังภาคเหนือ สุนีบุญอนันต์นักข่าวสุขภาวะภาคเหนือรายงานค่ะ สำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดเชียงรายเปิดโครงการหน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ จัดกิจกรรมจิตอาสาโคโรนาไวรัสจังหวัดเชียงราย เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายแพทย์ทศเทพบุญทอง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยนางสวนีเปลี่ยนพาณิชย์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย นำเจ้าหน้าที่ออกจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม จิตอาสาสู้โคโรนาไวรัสจังหวัดเชียงราย โดยการนำจิตอาสาสาธารณสุข ร่วมกันออกรณรงค์ให้ความรู้ แจกจ่ายหน้ากากอนามัย แจกโปสเตอร์ การทำหน้ากากอนามัยใช้เอง และก็เอกสารให้ความรู้เกี่ยวกับโคโรนาไวรัส แก่ประชาชนที่ไปใช้บริการที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย แล้วก็สถานีขนส่งแห่งที่หนึ่งจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะ ซึ่งที่นี่ก็มีประชาชนอยู่หนาแน่นค่ะ นอกจากนี้จิตอาสาและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ยังได้ออกแจกจ่ายเอกสารให้แก่ห้างร้านต่างๆ ที่อยู่บริเวณโดยรอบโรงพยาบาล และก็สถานีขนส่ง เพื่อให้ปฏิบัติตามข้อมูลคำแนะนำให้เกิดความปลอดภัยจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ดังกล่าวด้วยค่ะ โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ โดยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า มีความสมัคร สมาน สามัคคี ร่วมมือร่วมใจ ประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนโดยรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ เพื่อให้เกิดความรักความผูกพันในสี่สถาบันหลักนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือสถาบันชาติ สถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ และประชาชน โดยในกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข รวมทั้งเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ก็ได้ร่วมกันทำความสะอาดถนน แจกหน้ากากอนามัย รวมถึงรณรงค์แนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับไวรัสโคโรนา แก่ผู้ที่มาใช้บริการในโรงพยาบาล อีกทั้งที่จุดสถานีขนส่งแห่งเชียงรายแห่งที่หนึ่งด้วยนะคะ จิตอาสาสาธารณสุข และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ยังได้ร่วมกันทำความสะอาดเก้าอี้นั่งภายในสถานีรถโดยสาร ที่เชื่อมโยงกับอำเภอต่างๆของจังหวัดเชียงรายค่ะ แล้วก็รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะคะ ทั้งแจกจ่ายหน้ากากอนามัยให้กับคนขับรถที่ต้องให้บริการผู้โดยสารเป็นประจำทุกวันอีกด้วยค่ะ ด้านนายแพทย์ทศเทพบุญทอง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย กล่าวกับนักข่าวสุขภาวะด้วยนะคะว่า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ได้ดำเนินมาตรการดูแลเรื่องไวรัสโคโรนามาตั้งแต่ต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ โดยตั้งศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข กรณีการระบาดโรคปอดอักเสบจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ และก็ตั้งจุดคัดกรองที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ด่านพรมแดนทั้งสามอำเภอ นั่นก็คืออำเภอแม่สาย อำเภอเชียงแสน และก็อำเภอเชียงของค่ะ โดยเฉพาะคนจีนที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวซึ่งจากการรายงานก็พบด้วยนะคะว่า จากการตรวจคัดกรองไปแล้วกว่า สองหมื่น คน ยังไม่พบผู้ติดเชื้อในพื้นที่แต่อย่างใดค่ะ ดังนั้นจึงได้ดำเนินการมาตรการเชิงรุกในจังหวัดเชียงราย โดยให้โรงพยาบาลทุกแห่งได้เตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะคะ และก็ให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ได้ออกพบปะประชาชนกรณีเดินทางไปยังประเทศจีน แล้วก็มีอาการป่วยภายในสองสัปดาห์ ก็ให้รีบไปพบเจ้าหน้าที่ทันทีค่ะ นอกจากนี้ยังแนะนำวิธีการทำหน้ากากอนามัยใช้เองด้วยนะคะ ที่ทำง่ายเพื่อทดแทนการขาดแคลนหน้ากากอนามัยตามท้องตลาดในช่วงนี้นะคะ ซึ่งก็เชื่อว่าหลังจากหาซื้อกันได้ยากชั่วขณะหนึ่ง ก็จะมีการผลิตเพื่อนำมาทดแทนโดยเร็วต่อไปค่ะ สุนีบุญอนันต์นักข่าวสุขภาวะภาคเหนือรายงาน สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังและก็ผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุและโทรทัศน์สุขภาพแห่งชาติตลอดมานะคะ ขอให้มีความสุขและก็มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
รายงานข่าวสุขภาวะภาคเหนือ สานใจสานพลัง